พระวจนะหนุนใจในวันนี้ จากพระธรรมเอเสเคียลบทที่ 44 ข้อที่ 5 บันทึกว่า และพระเจ้าตรัสกับข้าพเจ้าว่า บุตรแห่งมนุษย์เอ๋ย จงตั้งใจให้ดี ทุกสิ่งที่เราจะบอกเจ้า เกี่ยวกับกฎเกณฑ์ทั้งสิ้นของพระวิหารของพระเจ้า และกฎทั้งสิ้นของพระวิหารนั้น จงดูด้วยตาของเจ้า และจงฟังด้วยหูของเจ้า และจดจำเรื่องทางเข้าพระวิหาร และทางออกจากสถานนมัสการไว้ให้ดี ข้อคิดจากพระวจนะ ท่าทีที่ถูกต้องต่อพระวจนะ 1. ตั้งใจ จดจ่อ จริงจังกับสิ่งที่พระเจ้าตรัส 2. จงดูด้วยตา อ่านด้วยการใคร่ครวญ พินิจและพิจารณา 3. จงฟังด้วยหู ฟังพระวจนะที่ถูกถ่ายทอด ผ่านคนของพระเจ้าในทุกๆทาง 4. จงจดจำด้วยใจ อย่าแค่อ่านผ่านๆ อย่าแค่ฟังผ่านๆ แต่จงจดจำไว้ในหัวใจ เพื่อปฏิบัติตามด้วยความเข้าใจและด้วยความเต็มใจ ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ